สวัสดีครับ นี่คือควันหลงมวยไทยเจ็ดสีอาทิตย์ที่ 19 พฤศจิกายน ถือว่าเป็นควันหลงที่หงแดงภูมิใจมากๆนะ บทวิเคราะห์มวยไทยเจ็ดสีโดยหงแดงวันนี้ ถือว่าพะโล้เจ๊กก็ว่าได้ มวยไทยเจ็ดสีชก 6 คู่ ปรากฏว่าบทวิเคราะห์ของหงแดงนะ เข้า 5 คู่เสมอ 1 คู่ นี่ถือว่าเป็นบทวิเคราะห์และคอมเมนต์ที่หงแดงภูมิใจพอใจมากๆ ก่อนอื่นนะขอบคุณ FC ที่เข้ามาติดตาม เข้ามากด Subscribe เข้ามากดแชร์ นี่ถือว่าเป็นหนึ่งกำลังใจของคนทำงาน ขอบคุณ FC นะที่เจอหงแดงแล้วทักอย่างเป็นกันเอง หงแดงไปสั่งก๋วยเตี๋ยวนะ หงแดงพูดไป FC หงแดงทักออกมาเลย สวัสดีครับอาจารย์หงแดง ผมจำเสียงนี้ได้ ขอบพระคุณเป็นอย่างสูง นั่นคือพี่น้อยนะ พี่น้อยจากเชียงใหม่ ขอบคุณ FC ประจักษ์นะที่อยู่ในช่อง 7 แล้วทักหงแดง สวัสดีครับอาจารย์หงแดงผมประจักษ์โอ้โห ขอบคุณมากๆ นี่ถือว่าเป็นหนึ่งกำลังใจของคนทำงานนะ เมื่อเข้ามาดูเข้ามาติดตามข้อมูลของหงแดงแล้ว ถือว่าเป็นข้อมูลฟรีนะ เป็นข้อมูลที่ไม่มีลับลวงพราง จัดทำขึ้นเพื่อ FC โดยเฉพาะ FC ถูกใจกด Subscribe กดติดตาม หงแดงขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูง มาถึงควันหลงมวยไทยเจ็ดสีอาทิตย์ที่ 19 พฤศจิกายนคู่หนึ่งนะ โอ้โหคู่หนึ่งขอบอกว่ามันมากๆนะ คู่หนึ่งนี่มันมากๆ จิรวัตรสราชภูมิเจอกับไฮยีน่าออุตุดร109 มวยคู่นี้ตกลงชกที่พิกัดน้ำหนัก 44.5 นะ จิรวัตรมาตามพิกัดขณะที่ไฮยีน่ามา 44.7 เกิน 0.2 ทำการลดน้ำหนัก มวยคู่นี้สมองมวยหลักเหลี่ยม IQ ก็ต้องจิรวัตรขณะที่ไฮยีน่านะไฮยีน่าเนี่ยเขาในอาชีพ วันนี้หงแดงให้อยู่ไปที่จิรวัตร สาเหตุที่ให้อยู่ไปที่จิรวัตรเพราะว่ามองว่าจิรวัตรนี่ครบเครื่องต้มยำกุ้งโอเคแม้ว่าจะเสียเปรียบเรื่องของสรีระรูปร่าง แต่อาวุธของจิรวัตรเนี่ยไม่ธรรมดา มวยคู่นี้ชกครบ 5 ยกนะ จิรวัตร ชนะคะแนน ขาดลอยเลยนะ ชนะคะแนนขาดลอย โชว์ skill โชว์ ความเป็นมวยสายพริ้วนะ สายหลักเหลี่ยม IQ วันนี้ ไฮยีน่าหาไม่เจอสุดท้ายแพ้ลงมาอย่างบอบช้ำนะ นี่คือมวยไทยเจ็ดสีคู่ที่ 1 หงแดงให้อยู่ไปที่จิรวัตร มาที่คู่ 2 คู่ 2 นะ หงแดงให้อยู่ไปที่เวนอม วันนี้เวนอมมาเกินนะมา 119.6 ลด 0.6 ขณะที่พรพิทักษ์มาตามพิกัด มวยคู่นี้ก็บอกว่าวันนี้พรพิทักษ์จะต้องยืนยิ้มไม่ได้ จะต้องเดินบทเดินเบียดเดินบี้ ถ้าเดินบทเดินเบียดเดินบี้ได้นะ วันนี้มีโอกาสชนะ เวนอมเหมือนกันเวนอมวันนี้นะจะต้องไม่เล่นใน ถีบวางแข้งถีบวางแข้งแต่วันนี้ต้องชมพรพิทักษ์นะ ต้องชมพรพิทักษ์เลยว่าพรพิทักษ์เนี่ย วันนี้ชกตามแผนที่วางไว้ เดินบทเดินเบียดเดินบี้ไม่มีย่อท้อ คางที่เคยเปราะนะ การเดินเบียดเดินบทที่ยืนระยะไม่ค่อยได้ วันนี้พรพิทักษ์พิสูจน์ให้เห็นว่าผมทำได้ผมเดินบทเดินเบียดได้ผมมาสู้ สุดท้ายมวยคู่นี้นะออกมาสมันเกิดเสมอกันโอ้โห ต้อง ขอบคุณพรพิทักษ์นะวันนี้มาสู้มาเดินมาเบียด วันนี้ พรพิทักษ์โชว์ skill ให้เห็นแล้ว ข้ามไปอีกหนึ่งขั้นที่เคยต่อยมวยมา ส่วนเวนอมวันนี้ชกได้ตามมาตรฐานโอเคอาจจะเสมอด้วยคะแนนเสียงข้างมาก แต่มีหนึ่งคะแนนเสียงที่ให้เวนอมชนะ ซึ่งวันนี้ถ้ามองกันแบบ ดูแบบ เซียนมวยมองนะ ก็มองว่าเวนอมดีกว่าแต่เมื่อผลการตัดสินออกมาเสมอ ก็ต้องยอมรับนะก็ต้องยอมรับถือว่าเป็นการทำหน้าที่ของกรรมการ ทำหน้าที่ได้สมบูรณ์แบบและถูกต้อง FC ชอบกด Subscribe กดติดตามกดไลค์กดแชร์ถือว่าเป็นหนึ่งกำลังใจของคนทำงาน FC นะถ้าต้องการฟังข้อมูลมวยไทยเจ็ดสีอีกหนึ่งช่องทางหงแดงแนะนำเลย มวยเด็ดวิกหมอชิดนะมวยเด็ดวิกหมอชิดนี่ ไลฟ์สดทุกวันพฤหัสนะบ่ายโมงทางช่อง CH7SD Sport YouTube CH7SD Sport นะ FC สามารถเข้ามาดูได้ TikTok CH7SD Sport หงแดงไลฟ์สด บ่ายโมงเป็นต้นไปของวันพฤหัสไลฟ์สดคู่กับคุณสิริสารผล น้อง ผู้สื่อข่าวนะน้องฝนฟ้าอากาศเปรมสุดาสันติวัฒนาจะมาเติมเต็มในเรื่องของมวยวันสามารถแวะมาชมได้ถือว่าเป็นหนึ่งข้อมูลมวยไทยเจ็ดสีหนึ่งข้อมูลมวยวันที่ครบเครื่องมากๆโดยเฉพาะเปรมสุดานะนาทีนี้ขอบอกว่าเธอฮิตฮอตสุดๆเข้ามาดูได้นะมวยเด็ดวิกหมอชิด ทุกวันพฤหัสบ่ายโมงเป็นต้นไปหงแดงไลฟ์สดคู่กับคุณสิริสารผลแล้วก็น้องเปรมสุดาเข้ามาแจม มาถึงคู่3นะคู่3เหนือเพชรกีฬาสปอร์ตเจอเพชรนำชัย113นี่คือคู่มวยนรกแตกคู่นี้ถือว่าเป็นคู่มวยสายต่ำเบื้องต้นหงแดงให้อยู่ไปที่เหนือเพชรมองว่าเหนือเพชรเป็นมวยหมัดมีนาทีทองแต่หลังจากชั่งน้ำหนักเสร็จนะชั่งน้ำหนักเสร็จหงแดงปรับเปลี่ยนใหม่เลย มองว่ามวยคู่นี้นะดูว่าเพชรนำชัยนะ ความพร้อมการมาชั่งน้ำหนักโดยพี่แชมป์ การลดน้ำหนัก ดูสีหน้าแววตา มองว่าเพชรนำชัยดูดีกว่า ดูสีหน้าดูแววตามองว่าเพชรนำชัยดูดีกว่าหงแดงข้ามนะ ข้ามให้มาอยู่ที่เพชรนำชัยแล้วก็บอกว่ามวยคู่นี้เป็นมวยสายต่ำมีโอกาสนับน็อก หงแดงบอกให้ข้ามจากเหนือเพชรมาอยู่เพชรนำชัย FC หงแดงโอ้โหผมอยู่เหนือเพชรไปแล้ว อยู่เหนือเพชรก่อนที่มวยชก ก่อนมวยชก ช่างก่อนชกหงแดงให้ข้ามมาอยู่เพชรนำชัยก็สามารถข้ามมาได้ นี่คือข้อมูลดิบนะช่างก่อนชกนี่ถือว่าเป็นข้อมูลดิบที่แฟนมวยไทยเจ็ดสี FC มวยไทยเจ็ดสีพลาดไม่ได้ เห็นยังไงเล่าอย่างนั้นไม่มีลับลวงพรางเพื่อผลประโยชน์ของ FC โดยตรง หงแดงให้ข้ามมาอยู่เพชรนำชัย สุดท้ายนะเพชรนำชัย ก็ใช้เวลาเพียงแค่2ยก เตะขวานะเตะซ้าย เข้าพับในของเหนือเพชรกีฬาสปอร์ตหล่นนะ เตะเข้าไปที่เอ็นร้อยหวายที่เหนือหัวเข่านะเหนือหัวเข่ารู้สึกว่าเอ็นจะพลิก สุดท้ายแพ้น็อก วันนี้หงแดงให้ข้ามมาอยู่เพชรนำชัย ผลการชกเพชรนำชัยชนะวันนี้2คู่แล้วนะเข้า2คู่เสมอ1คู่ มาที่คู่เอก คู่เอกต่างศึกต่างสายถือว่าเป็นมวยคู่คลาสสิก เพชรบ้านไร่สิงห์มาวินป้องกันแชมป์112เจอโฟวิลสิทธิ์เจริญทรัพย์ เพชรบ้านไร่มา113นะวันนี้ได้เวทได้พิกัด มวยคู่นี้หงแดงบอกว่า มวยคู่นี้เพชรบ้านไร่ได้เปรียบ1เป็นเจ้าถิ่น2เวลาในการชกเวลาในการชกนี่มีผลไม่มี เพชรบ้านไร่นี่ชกกลางวันเป็นประจำขณะที่โฟวิลนี่ชกกลางคืน วันนี้โฟวิลดูมีปัญหานิดหนึ่งในเรื่องของการยืนระยะ เมื่อเจอเพชรบ้านไร่เดินเบียดเดินบทดูว่า จะหนีไม่ค่อยออกนะจะหนีไม่ค่อยออกดิ้นไม่ค่อยหลุดแต่ฝีมืออย่างอื่นนะแข้งซ้ายแข้งขวาแข้งฝีมือหลักเหลี่ยม IQ ดูโฟวิลไม่ธรรมดา สุดท้ายครบ5ยกมวยคู่นี้นะ เพชรบ้านไร่ชนะด้วยคะแนนเสียงข้างมาก2-1โอ้ถือว่าเป็นคู่มวยคู่เบียดแล้วเป็นมวยคู่คาใจเพชรบ้านไร่ก็มองว่าตัวเองชนะขณะที่โฟวิลก็มองว่าตัวเองชนะ มวยคู่นี้จึงมีนัดล้างตาโปรโมเตอร์โบ๊ทประกาศออกมาแล้วมวยคู่นี้นะเจอกันแน่ๆราชดำเนิน เจอกันแน่ๆราชดำเนินโอ้โหโปรโมเตอร์โบ๊ทจัดทันควันเลย มวยคู่นี้นะเจอแน่ๆราชดำเนินเพชรบ้านไร่ชนะในวันนี้ เดี๋ยวให้โฟวิลล้างตาที่ราชดำเนินเพชรบ้านไร่5 ปีแล้วนะไม่เคยแพ้ เดี๋ยวต้องไปเช็คดูว่าเพชรบ้านไร่ชนะกี่ไฟแล้วเสื้อสามารถได้หรือยัง นี่คือมวยไทย7สีอาทิตย์ที่19บทวิเคราะห์มวยไทย7สีเข้า3คู่เสมอ1คู่ส่วนคู่5คู่6หงแดงให้อยู่ไปที่น้ำเงินทั้ง2คู่ปรากฏว่าคู่5นะชนะน็อกยก2ส่วนคู่6ชนะน็อกยก1เป็นการเข้านะวันนี้มวยไทย7สี6คู่หงแดงให้บทวิเคราะห์ ให้ commentator ปรากฏว่า เข้า5คู่เสมอ1คู่นี่คือบทวิเคราะห์ที่หงแดงรู้สึกภูมิใจและพอใจมากๆขอบคุณ FC นะที่เข้ามากด Subscribe เข้ามากดติดตาม ไม่มีบทดราม่าใดๆทั้งสิ้นหงแดงไม่เหยียบย่ำไม่ย่ำยีใครมีที่ยืนให้ทุกคนทำดีชมทำไม่ดีก็ต้องชม ชมเพื่อ ให้เขาไปปรับปรุงแก้ไขหรือติบ้างนิดหน่อยเพื่อให้ไปปรับปรุงแก้ไข นี่คือวิธีการทำมวยของหงแดงนะ ทำมวยในแบบ รูปลักษณ์ของหงแดงนี่มีที่ยืนให้กับทุกคน ไม่ใส่ร้ายไม่ป้ายสี มวยไทย7สีอาทิตย์ที่ 19 ถือว่าเป็นมวยไทย7สีที่หงแดงภูมิพอใจมากๆวันนี้ก่อนจากกันนะหงแดงขออวยพรให้ FC หงแดงปราศจากโรคภัยไข้เจ็บ เฮงเฮงรวยรวย อยู่ดี กินดี อากาศหนาวนะดูแลสุขภาพด้วยวันนี้ขอลาไปก่อนนะพบกันใหม่โอกาสหน้าสวัสดีครับ